เศรษฐกิจของประชากรในจังหวัดฉะเชิงเทรามีรายได้มาจากแหล่งเกษตรกรรม ประมง และอุตสาหกรรม ทำให้มีคนในภูมิภาคต่างๆ เดินทางเข้ามาใช้แรงงาน ที่ผ่านมาสภาพเศรษฐกิจมีความเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ขาดแคลนแรงงาน นายจ้างหรือสถานประกอบการบางแห่ง มีการว่าจ้างแรงงานต่างด้าว และมีกลุ่มคนใช้เป็นเหตุในการแสวงหาโอกาสลักลอบนำแรงงานเข้ามาทำงานในพื้นที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายบางส่วนสามารถหานายจ้างและเข้าสู่ระบบการทำงานอย่างถูกต้อง เช่นเดียวกับกลุ่มแรงงานเหล่านี้
มาสมัคร ก็มีแต่พวกกัมพูชาเท่านั้น
ทางบริษัทนี้ให้ความดูแลหรือว่าคุ้มครองพวกแรงงานเหล่านี้ยังไงบ้างครับ ในส่วนของแรงงานต่างด้าวแล้วก็แรงงานคนไทยเอง
ก็ให้สิทธิ์เท่าเทียมกันหมดค่ะ
อย่างเช่น
ค่าแรง สวัสดิการ
ให้ความสำคัญเท่ากับคนไทยนะคะ โดยมีผลงาน เท่ากับคนไทยต้องปรับอัตราจ้างเขาเป็นรายเดือนเหมือนคนไทย ซึ่งน้องที่นั่งอยู่ตรงนี้คือรายเดือนทั้งหมด ซึ่งมีสวัสดิการเท่ากับคนไทย มีโบนัสเท่ากับคนไทย
แต่ที่นี่บอกว่าแรงงานต่างด้าวเยอะกว่าคนไทยถึง300กว่าคนเลย
ค่ะประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหมด
แรงงานที่มาทำงานในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราตามสถานประกอบการต่างๆ ทั้งคนไทยและส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาพม่า ซึ่งมีแรงงานบางส่วนถูกนายจ้างเอาเปรียบโดยไม่จ่ายค่าจ้าง หรือสิทธิประโยชน์ให้เป็นไปตามกฎหมายทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับการร้องเรียน ซึ่งสามารถให้ความช่วยเหลือโดยวิธีการเจรจาไกล่เกลี่ยบังคับใช้อำนาจตามกฎหมายแก้ไขปัญหาจนได้ข้อยุติ
เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ต่อไปครับในการที่ ป้องกันและปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์ในจังหวัดฉะเชิงเทราให้ ลดลงและหายไปในที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนที่สำคัญยิ่งทีเดียวครับ
การค้าประเวณีโดยมีลักษณะแอบแฝงในร้านคาราโอเกะของพื้นที่ดังกล่าว เป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านมากที่สุด ทำให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ตรวจตรารวมถึงสถานประกอบการขนาดเล็กและโรงงานอุตสาหกรรม รวบรวมสถานการณ์ ปัญหาและข้อเท็จจริงต่างๆ เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อนำข้อมูลไปใช้เป็นแนวทางวางแผนปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
เราจะมีคณะทำงานร่วมกันในแต่ละด้าน คณะทำงานแผน คณะทำงาน ขับเคลื่อน คณะทำงานติดตาม คณะทำงานสอดส่อง ในส่วนของสอดส่องความประพฤตินี่เราข้ามไปถึงเรื่องการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ซึ่งจะเป็นอีกพรบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แต่บางครั้งเราต้องดูแลคุ้มครองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่จะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์
นอกจากนี้ยังจะทำโครงการออกตรวจแรงงานต่างด้าวทั้งในระบบ นอกระบบ รวมถึงตรวจประเมินสภาพการจ้างงาน เพื่อเฝ้าระวังปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน โดยมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นเจ้าภาพหลัก การจับกุมบุคคลเร่ร่อนขอทาน ซึ่งจับกุมผู้ทำความผิด พร้อมช่วยเหลือคุ้มครองผู้ที่อาจตกเป็นเหยื่อ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่กลุ่มแกนนำและสร้างเครือข่ายในการทำงานแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ด้านแรงงานและชุมชนในพื้นที่ สถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน